สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ วันนี้เราจะมารีวิวความรู้สึกหลังจากที่ดูซีรีส์เรื่องเรื่องตลก 69 เนาะเป็นซีรีส์ทาง Netflix ของดาวิกาโฮเน่เนาะเล่นล่าสุด เพิ่งเข้าวันนี้เลยวันที่ 6 กันยายนเนาะเรื่องนี้เคยเป็นหนังครั้งหนึ่งก็คือเรื่องที่หมิวลลิตาเล่นจำปีพศไม่ได้เหมือนกัน แต่มันเป็นช่วงยุคที่ฟองสบู่แตกเนาะมันเป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเหมือนกัน แล้วก็รอบนี้เป็นดาวิกาเล่น ความรู้สึกคือเราเพิ่งดูเรื่องตลก 69 ที่เป็นไอ้หมิวลลิตาเล่นเนาะมันหน่วงมากเนาะมันตลกแรกๆมันตลกมันกระชับ เพราะว่ามันเป็นหนังเนาะรายละเอียดของหนังมันก็จะเดินเรื่องค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะตอนจบมันเหมือนกันน่ะเนาะถ้าใครอยากที่จะดูก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เรารีวิวในความรู้สึกเราแล้วกัน ตอนจบอะนางเอกโยนเงินลงน้ำเนาะในเรื่องตลก 69 ของหมิวลลิตาเล่น ตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าทำไมไม่เอาเงินไปใช้แบบอะไรก็ได้หรือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองวางแผนไว้ตั้งแต่แรกอะเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเพราะว่านางฆ่าคนไปแล้ว2คน3คนใช่ มันผ่านมาแล้วอะมันหมด มันควรที่จะแบบหมดความรู้สึกผิดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของหมิวลลิตาเนาะแล้วทีนี้เราก็คิดว่าเรื่องที่ใหม่ดาวิกาเล่นเนี่ยเรื่องตลก 69 มันน่าจะเปลี่ยนตอนจบหรือไม่ก็อาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมาเนาะสิ่งที่แปลกใหม่ในเรื่องนี้ที่เห็นเลย ก็จะมีการสอดแทรกเรื่องการเมืองเข้ามานิดนึง แล้วก็เรื่องเพศอะฮะมีความเป็นวัยรุ่นเข้ามา แต่ว่ามันก็ยังจบเหมือนเดิมเนาะแต่เขาให้ทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือถ้าใหม่ดาวิกาจะหนีไปต่างประเทศอะตำรวจก็ไปดักรอไว้แล้วนึกออกไหมคือถ้าเราคิดย้อนกลับไปก็คือเรื่องของหมิวลลิตาถ้าหมิวลลิตาหนีออกนอกประเทศมันก็อาจจะมีข่าวแล้วก็จะมีคนไปดักรอที่สนามบินเหมือนกันใช่ แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะไม่หนีล่ะนึกออกไหม แบบ ก็ถ้าตำรวจมาค้นหรืออะไรเราก็เป็นคนแจ้งตำรวจเลยตั้งแต่แรก มันก็อาจจะได้ใช่ไหมล่ะ คือไม่รู้เนาะเพราะว่า มันเป็นทางเลือกที่เขาให้ทางเลือกมาก็คือหนีออกไปต่างประเทศก็คือดาวิกาก็หนีไม่ได้เพราะว่ามีตำรวจไปดักตรงทางเข้าสุวรรณภูมิเนาะ นางก็เลยเลือกที่จะทิ้งเงิน1 ล้านบาทแล้วก็ ทิ้ง พาสปอร์ตเผาพาสปอร์ตทิ้งซึ่งตอนจบตอนสุดท้ายอะไม่รู้ว่าดาวิกาไปไหนเนาะเห็นแค่ขับรถน่าจะกลับบ้านต่างจังหวัดเนาะ ซึ่งหมิวลลิตาก็จบเหมือนกันก็คือตอนจบก็คือขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดหลังจากที่เอาเงินล้านไปโยนทิ้งลงแม่น้ำเนาะ ซึ่งในปี 2000 น่าจะเป็น 2540 หรือ 2546 อะไรประมาณเนี้ย มันห่างกัน 20 ปีเนาะซึ่งตอนนู้นน่ะก็ยังเป็นเงิน1 ล้านซึ่งตอนเนี้ยห่างกันมาแล้ว 20 ปีอะ เงินมันควรที่จะมากกว่านั้นเนาะเพราะว่าเงินล้านหนึ่งในปัจจุบันน่ะ มันค่อนข้างที่จะ คือไม่ว่าจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่กับข้าวเองก็ตามเนาะมันดีดตัวขึ้นเยอะมากแล้วการที่แบบมีเงินล้านในกระเป๋าเราต้องฆ่าคนขนาดเนี้ย มันดูแบบ ไม่สมควรที่จะฟันฝ่ามาขนาดนั้นนะเนาะ แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันก็ผ่านมาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจอะเนาะ นั่นแหละความรู้สึกเราคิดว่าอ่ะโอเคเหมือนเขาให้ทางเลือกมาแหละรอบแรกหมิวลลิตาไม่เลือกที่จะไปสนามบินเลยเนาะ ส่วนรอบที่2ดาวิกาเลือกที่จะไปสนามบิน ก็คือ ก็ยังมีคนดักอยู่เนาะ มันก็จะหายไป ทางเลือกไปต่างประเทศก็จะหายไปเนาะ ส่วนทางเลือกที่3ก็คือ ให้ปากคำนึกออกไหม เอาเงินไปซ่อนก่อนแล้วก็ให้ปากคำคิดว่านะ มันน่าจะ work กว่า เนาะ แล้วก็ส่วนเรื่อง ตำรวจที่เสียชีวิตก็คือตำรวจหล่อมากภาคที่แล้ว ของหมิวลลิตาตำรวจก็หล่อมาก ภาคนี้ก็คือยังหล่ออยู่เหมือนเดิมแล้วก็หุ่นแล้วก็ ดี เหมือนเดิมเนาะ ใช่ ถ้าใครแบบ สนใจอ่ะอยากดูหนังเรื่องนี้หรือดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ไปตามหาดูได้เนาะใน Netflix มันมีทั้งเรื่องตลก69ของหมิวลลิตาเล่นแล้วก็เรื่องตลก69ของ ดาวิกาโฮเน่เล่นเนาะมันจะมี2เลยอันที่หมิวลลิตาเล่นอ่ะจะเป็นหนังจบภายใน1ชั่วโมงกว่าๆเนาะส่วนของดาวิกาเล่นอ่ะ ปาไปเลย6ชั่วโมงคือเราดูตั้งแต่ประมาณทุ่มนึงได้มั้งจนเพิ่งดูเสร็จเมื่อกี้ตอน ตีหนึ่งกว่าๆเนาะ อันก็อาจจะมีบ้างแหละที่พักกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กินข้าวก็ดูเนาะ มันจะใช้เวลาประมาณเนี้ย เกือบ6ชั่วโมงในการดูเรื่องตลก69แต่ตอนจบเหมือนกันเนาะ ตอนจบหลังจากที่ดาวิกาโยนเงินทิ้งในแม่น้ำแล้วอ่ะมันมีคนไปหาปลาแล้วก็ได้กระเป๋าใบนั้นไปกระเป๋าที่ใส่เงินเนาะ แล้วก็ตอนจบก็เห็นแค่เขาอุ้มกระเป๋าเงินอะไปซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอุ้มไปไหนเนาะ มันจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆในเรื่องซีรีส์กับเรื่องหนังเนาะ แต่จุดเริ่มต้นกับตอนจบเหมือนกัน แล้วก็การเดินเรื่องก็เหมือนกันเนาะมันอาจจะมีแบบชั่วโมงบินที่ยาวขึ้น แต่ทุกอย่างคือมันเหมือนกันมันเหมือน ซีรีส์อ่ะ มันมี เขาเรียกอาจจะเป็นตลกยุคนี้มั้งเข้ามาเนาะเหมือนแบบ เรื่องนรกสวรรค์เหรอเรื่องการ delete เรื่อง เขาไม่ใช่ delete สิเรื่องเหมือนแบบ แผนกหลังจากตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ค่อนข้างที่จะ พูดยากเนาะ มันอาจจะลึกลึกมากๆ จนเรารู้สึกแบบว่า มันเคี้ยวไม่หมดอะนึกออกไหม คือมันเยอะ แต่ทุกอันมันก็ให้คิดหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นฉากที่เขาตายแล้วแล้วก็มาหาคนที่คีย์ข้อมูลเนาะ หรือว่า เรื่องคนนั้นอะที่ในซีรีส์เนาะในซีรีส์เรื่องตลก69เนี่ยจะมียามคนหนึ่งที่ได้กลับ คือตายแล้วแล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็คนที่ให้กลับมาใหม่อ่ะบอกว่า ถ้า จะอยู่นานแค่ไหนเนาะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าอยู่จนถึง บอลไทยไปบอลโลกใช่ ซึ่งตอนจบเขาเขียนไว้เขียนแบบเหมือนนึกออกไหมเวลาหนังจบสมัยก่อนมันจะเขียนว่าแด่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกหนังที่เขาแบบสร้างจากเรื่องจริงอะที่จะเป็นแบบว่า สมมติ คุณเชอรี่ หลังจากที่ได้แต่งงานกับอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel อย่างนั้นเนาะซึ่งถ้าทำฉากที่คนที่เป็น คนขับรถอะคนที่เป็นของเสี่ย เป็น นอนป่วยอยู่บนเตียงถึงปี 2800 กว่าๆก็น่าจะ work นะนึกออกไหม แต่เนี่ยเขาแค่เขียนตัวหนังสือสีขาวบนพื้นหลังสีดำอะมันก็เลยดูแบบ แล้วทำไมถึงต้องให้คนนี้มีบทบาทเยอะขนาดนี้ถ้าตอนจบไม่ให้ซีนนางเลยนึกออกไหม เราก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนจะดีแล้วแต่มันก็ยังแบบ นิดนึงเนาะ ถ้าสำหรับใครที่ไปดูอ่ะก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันเนาะอันนี้เราพูดถึงความแบบ ในความรู้สึกเราแล้วกันถ้าเปรียบเทียบ ของหมิวลลิตาแล้วก็ดาวิกาโฮเน่เนาะ แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีทั้งสองเวอร์ชันเนาะ ก็มันเหมือนกัน มันเหมือนกันเลยมันดีทั้งสองอันนั่นแหละเพราะอันนึงมันเป็นซีรีส์อันนึงมันเป็นหนังเนาะมันจะบอกว่าเปรียบเทียบกันมันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหมือนกัน เราก็จะเห็นแค่ความกระชับกับความแบบ มีเนื้อหาที่เยอะขึ้นใช่กับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนาะ แต่กับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปของเรื่องเนี้ยเนี่ยเรื่อง ที่เป็นซีรีส์อ่ะ มันยังใช้โซเชียลได้ไม่เยอะเลยอะนึกออกไหมซึ่งปี 2566 อะโซเชียลมันหนักมากไม่ว่าจะเป็นแบบ Facebook Line Instagram อย่างเงี้ยแทบจะไม่เห็นนักแสดงในเรื่องเล่นโทรศัพท์เลยเนาะก็คือเล่นน้อยมากจะมีแค่ดูข่าวใน iPad หรือดูข่าวในทีวีซึ่ง มันดูเล่นน้อยไปหรือแม้กระทั่งคนที่หาปลาตอนสุดท้ายอะ ใช้โทรศัพท์แบบเป็นปุ่มกดอะ คือเด็กผู้ชายต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือที่ไหนๆอะ มันน้อยคนมากเลยนะที่จะใช้โทรศัพท์แบบปุ่มกดไม่ว่าจะเป็นพ่อนี่เองก็ตามซึ่งพ่อเนี่ย อายุ50ปีแล้วก็ยังใช้เป็นหน้าจอสัมผัสเลยนึกออกไหม แล้วคนตอนจบในเรื่องอะอายุไม่เกิน35อะ มันเป็นไปได้น้อยมากที่เขาจะดูแบบ ไอเนี่ยดูข่าวผ่านโทรศัพท์ปุ่มกดเนาะ ซึ่งก็ไม่เห็น นานมากคือมันน่าจะเป็น 2G แล้วอะนึกออกไหมแล้วคลื่นมันก็ไม่น่าจะเสถียรเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า มันดูเล่นโซเชียลน้อยไปเนาะ มันจะเป็นการจองตั๋วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฉากหนึ่งเนาะฉากที่ดาวิกาดูรีวิวการลักลอบทำพาสปอร์ตปลอมแล้วก็ทำวีซ่าปลอมเนาะ มันมีช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ด้วยหรอ นึกออกไหมแบบ เราก็ลอง search ดูเนาะเราก็ไม่เห็นเยิงโจ่งแจ้งขนาดนั้น แล้วก็ในเว็บที่ดาวิกา search อ่ะมันไม่ได้เขียนว่าเป็นเว็บอะไร มันเป็นแค่วิดีโอขึ้นมาหน้าเดสก์ท็อปเนาะ ถ้าหาในพันทิป มันน่าจะชัดเจนกว่า นึกออกไหมหรืออะไรสักอย่างเนาะ ที่ไม่ใช่การรีวิวแบบ เพราะในนั้นมันประมาณว่าเอ้ย ทุกคนมันเหมือนมากอะแบบทุกคนมันเหมือนมาก มันแบบ มันเนียนมากๆเลยอย่างเงี้ย นึกออกไหม เราก็เลยรู้สึกว่า นิดนึงเนาะ มันยังมีความแบบไปได้อีกสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าใครแบบสนใจจะไปดูเนาะ ก็แนะนำทางช่อง Netflix เนาะ ทั้งเรื่องตลก 69 ของหมิวลลิตาเป็นหนังเนาะ แล้วก็เรื่องตลก 69 ของดาวิกาโฮเน่ ทั้งสองอันเลยอยู่ใน Netflix ลองดูเปรียบเทียบกันก็ได้ แต่ตัวเราเองเราก็ จะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลยมันก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเราไม่ได้ดูทั้งสองเรื่องอะเราก็จะไม่เห็นความแตกต่างมันเนาะ เราก็ แต่ถ้าเป็นเราเราจะดูเรื่อง ของหมิวลลิตา เพราะว่ามันกระชับ ซึ่งตอนจบเหมือนกัน เหมือนกันเลยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ การรีวิว หนังเรื่องตลก 69 กับซีรีส์เรื่องตลก 69 เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
แม่จะออกไปสตอปได้เลยนะ
อือฮึ